รายงานมาตรา 112 ในประเทศไทย และการเปรียบเทียบกับกฎหมายหมิ่นกษัตริย์ในประเทศอื่น ฮ่าฮ่าบทนามมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาของประเทศไทย หรือที่รู้จักกันในนามกฎหมายหมิ่น พระบรมเดชานุภาพเป็นข้อกฎหมายที่มีความอ่อนไหว และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ในทั้งเชิงสาระการบังคับใช้ และในทางการเมืองในรายงานนี้จะพิจารณาจุดสำคัญที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์รวมถึงการเปรียบเทียบกับกฎหมายหมิ่นกษัตริย์ในประเทศอื่น ฮ่าฮ่าจุดสำคัญที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสาระความคลุมเครือของข้อกฎหมาย มาตรา 112 ระบุว่า ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี ข้อความนี้ถูกวิจารณ์ว่าไม่ชัดเจน และเปิดกว้างต่อการตีความทำให้สามารถนำไปใช้ในทางที่ไม่ยุติธรรมได้ โทษที่สูงเกินควร การกำหนดโทษจำคุกที่สูงถึง 15 ปีถูกวิจารณ์ว่าไม่สัดส่วนกับการกระทำผิด และเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน การละเมิดเสรีภาพในการแสดงออก มาตรา 112 ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเครื่องมือที่รัฐบาลใช้เพื่อควบคุม และจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออก ซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนที่สำคัญ การบังคับใช้การใช้กฎหมายเพื่อการเมือง มีการวิจารณ์ว่ามาตรา 112 ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปิดปากผู้เห็นต่างทางการเมือง และนักกิจกรรมมีหลายกรณีที่นักการเมืองนักกิจกรรมและประชาชนทั่วไป ถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา 112 เพียงเพราะแสดงความเห็นที่ขัดแย้งกับรัฐบาลหรือสถาบัน การฟ้องร้องโดยบุคคลทั่วไป มาตรา 112 อนุญาตให้ใครก็ได้ยื่นฟ้องร้องบุคคลอื่นในข้อหาหมิ่น พระบรมเดชานุภาพทำให้เกิดการฟ้องร้องที่มีจำนวนมากและบ่อยครั้งที่ไม่สมเหตุสมผล การควบคุมการพิจารณาคดี มีการวิจารณ์ว่า ในหลายกรณีการพิจารณาคดีตามมาตรา 112 ไม่เป็นไปตามหลักการยุติธรรม และมีการใช้อำนาจศาลในทางที่ไม่เหมาะสมในทางการเมือง การควบคุมความเห็นต่าง มาตรา 112 ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่รัฐบาลไทย ใช้ในการควบคุม และปิดปากผู้เห็นต่าง โดยเฉพาะในช่วงที่มีความตึงเครียดทางการเมือง การสร้างความกลัวและการเซ็นเซอร์ตัวเอง การใช้มาตรา 112 ทำให้ประชาชนกลัวที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล หรือสถาบันทำให้เกิดการเซ็นเซอร์ตัวเอง และจำกัดเสรีภาพในการแสดงออก การเปรียบเทียบกับกฎหมายหมิ่นกษัตริย์ในประเทศอื่นๆอังกฤษ ในอังกฤษมีกฎหมายหมิ่น พระบรมเดชานุภาพแต่ไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างเคร่งครัด และไม่ได้มีโทษรุนแรงเช่นในประเทศไทย เนเธอร์แลนด์ กฎหมายหมิ่นกษัตริย์ในเนเธอร์แลนด์มีอยู่แต่ไม่ค่อยถูกนำมาใช้ และมีการแก้ไขเพื่อลดความรุนแรงของโทษญี่ปุ่น แม้ว่าญี่ปุ่น จะมีกฎหมายที่ปกป้องพระจักรพรรดิแต่การบังคับใช้กฎหมายไม่เคร่งครัด และไม่มีโทษรุนแรงเช่นในประเทศไทย สรุปมาตรา 112 ของประเทศไทย เป็นข้อกฎหมายที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ทั้งในเชิงสาระการบังคับใช้ และในทางการเมืองการใช้มาตรานี้ทำให้เกิดการควบคุมเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกนอกจากนี้การเปรียบเทียบกับกฎหมายหมิ่นกษัตริย์ในประเทศอื่นๆ ชี้ให้เห็นว่าแม้จะมีกฎหมายคล้ายกันแต่การบังคับใช้และโทษที่กำหนดไว้แตกต่างกันอย่างมาก การพิจารณาและปรับปรุงมาตรา 112 ให้เหมาะสม และเป็นธรรมเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในประเทศไทย